สวัสดีค่ะก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ
สวัสดีครับ พบกับการพยากรณ์อากาศประจำวันที่ 29 พฤศจิกายน 2564 บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน กะสิเห็นได้เนาะครับว่าในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมานี่ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนกะมีอากาศเย็นในตอนเช้านะครับแล้วก็มีลักษณะของลมแรงที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ เนื่องจากปัจจัยที่สำคัญก็คือความกดอากาศสูง หรือว่ามวลอากาศเย็นนะครับที่ปกคลุมทางด้านของประเทศไทยตอนบนรวมไปฮอดทางด้านของอีสานตอนบนนำ ในช่วงนี้ก็ยังมีกำลังค่อนข้างสิแรงนะครับ สังเกตได้จากเส้นความกดอากาศที่ปกคลุมทางด้านของอีสานตอนบนนะครับ สิเห็นว่ามีเส้นความกดอากาศ 1014 เฮกโตปาสคาลปกคลุมนะครับแล้วก็มีเส้นความกดอากาศ 1016 เฮกโตปาสคาล ในช่วงตอนบนๆของภาคบ่ว่าสิเป็นทางด้านของจังหวัดหนองคายหรือบึงกาฬนะครับเฮ็ดให้ในช่วงนี้กะอีสานตอนบนกะยังคงมีอากาศเย็นที่เกิดขึ้นได้ในตอนเช้านะครับแต่ว่าจากปัจจัยที่สำคัญก็คือมวลอากาศเย็นตัวนี้นะครับนอกจากมวลอากาศเย็นตัวนี้นี่ก็ยังมี ความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นระลอกใหม่นะครับจากประเทศจีน ที่ คาดว่าสิเคลื่อนเข้ามาปกคลุมทางด้านของอีสานตอนบนในช่วงวันที่ 30 เป็นต้นไปก็คือช่วงมื้ออื่นนะครับ ก็ตัวนี้ก็ยังเฝ้าอยู่นะครับเฝ้าระวังอยู่เนื่องจากว่าตัวความกดอากาศสูงตัวนี้ก็อยู่ที่ประเทศจีนตอนใต้นะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งตัวเมฆ ในช่วงเช้าที่ผ่านมา ก็พบว่าช่วงเช้าที่ผ่านมานี่ก็มีเมฆที่เคลื่อนเข้ามาปกคลุมนะครับ ถือว่า หลายกว่าเมื่อวานนะครับเนื่องจากว่า ตัวความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็น ที่ปกคลุมอยู่นี่มีการเคลื่อนไปทางทะเลจีนใต้นำนะครับ กะสิเฮ็ดให้ในช่วงนี้ก็มีเมฆหลายขึ้นนะครับในช่วง 24 ชั่วโมงแล้วก็มีการเคลื่อนตัวจากฝั่งตะวันออกเข้ามาเป็นระยะระยะนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่สิเป็นเมฆที่มีฐานสูงจักหน่อยนะครับประมาณ 2-3 กิโลเมตรขึ้นไปนะครับที่ปกคลุมทางด้านของอีสานตอนบนนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่ง กลุ่มฝนที่เกิดขึ้นนะครับจากเรดาร์ทั้ง2ตัวบ่ว่าสิเป็น ขอนแก่นหรือสกลนครนะครับกะยังบ่ตรวจ พบกลุ่มฝนที่ชัดเจนนะครับยังบ่มีกลุ่มฝนที่เกิดขึ้นบริเวณอีสานตอนบนนะครับ การพยากรณ์อากาศไล่ 24 ชั่วโมงนะครับกะสิเห็นว่า ในช่วง เช้าที่ผ่านมานี่ก็มีอากาศเย็นปกคลุมอยู่นะครับซึ่งกะสิบ่แตกต่างจากเมื่อวานนะครับเฮ็ดให้ในช่วง 24 ชั่วโมงข้างหน้านี่ก็ ยังมีอากาศเย็น กับมีลมแรงที่เกิดขึ้นได้นะครับส่วนอุณหภูมิ กะถือว่าบ่ได้เปลี่ยนแปลงจากช่วงเมื่อวานหลายปานใดนะครับ อุณหภูมิสูงสุด 29 จนฮอด 31 องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดในช่วงของมื้ออื่นเช้านะครับ กะคาดว่าสิเปลี่ยนแปลงในเชิงที่เพิ่มขึ้นจักหน่อยนะครับก็คือ 14 จนฮอด 20 องศาเซลเซียสนะครับในช่วงมื้ออื่นเช้านะครับ ส่วนยอดภูนี่ยังมีอากาศหนาวต่อเนื่องนะครับ 8 องศาจนฮอด 14 องศาเซลเซียส การกระจายตัวของอุณหภูมิ ก็ต้องบอกว่าในช่วง 24 ชั่วโมงข้างหน้านี่ก็ยังมีบริเวณที่มีอุณหภูมิต่ำกว่าหมู่ก็คือจังหวัดเลย สกลนคร นครพนม รวมไปฮอดอุดรธานีนะครับ ที่สิมีอุณหภูมิต่ำกว่าบริเวณอื่น โดยเฉพาะทางด้านของจังหวัดเลยนะครับ 15 องศาเซลเซียสนี่ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์อากาศหนาวนะครับสิพบกับอากาศหนาวในช่วงของมื้ออื่นเช้านะครับ ส่วนในจังหวัดอื่นๆก็ถือว่า มีอากาศเย็น ปกคลุมอย่างต่อเนื่องนะครับ อุณหภูมิสูงสุดก็บ่ได้ต่างกันหลายนะครับ ก็คือในช่วง สายจนฮอดช่วงบ่ายช่วงที่อากาศอุ่นขึ้นนี่อุณหภูมิก็ ถือว่าอยู่ในช่วง 29 จนฮอด 31 องศาเซลเซียสนะครับก็ เรื่องของอุณหภูมินี่ก็ถือว่าบ่ได้สูงปานใดนะครับ แต่ว่าเรื่องของ ตัวแดดนะครับ แดดที่ส่องลงมา ได้ต่อเนื่องนี่ก็สิเฮ็ดให้แสบร้อนผิวได้นะครับ ไปเบิ่งการพยากรณ์อากาศรายสัปดาห์นะครับ การพยากรณ์รายสัปดาห์นี่ก็ แบ่งเป็น 2 ช่วงนะครับ ก็คือช่วงแรกวันที่ 29 จนฮอดวันที่ 1 นี่ก็ มีอากาศเย็นในตอนเช้าอย่างต่อเนื่องอยู่นะครับ ส่วนวันที่ 2 เป็นต้นไปนี่ต้องบอกว่าอุณหภูมิสิลดลงไปอีกนะครับ เนื่องจากมวลอากาศเย็นระลอกใหม่สิเคลื่อนลงมาปกคลุมทางด้านของอีสานตอนบนเฮ็ดให้มีอากาศหนาวเย็นลงไปอีกนะครับ2จนฮอด3องศาได้นะครับ ในช่วงวันที่ 2 เป็นต้นไปต้องถือว่าอาจสิมีอากาศหนาวในหลายๆ บริเวณหลาย ๆ จังหวัดได้เลยนะครับ แล้วก็มีลมแรงที่เกิดขึ้น ส่วนการสะสมของฝุ่นละออง PM 2.5 นี่ก็ถือว่าน้อยนะครับ ถือว่า บ่มีนัยสำคัญปานใดนะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าในช่วงสัปดาห์นี้ก็มีลมแรงตลอดช่วงนะครับ นี่ก็คือการพยากรณ์อากาศโดยรวม บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ ก็สิเน้นที่อากาศที่หนาวเย็นในตอนเช้า แล้วก็มีลมแรงที่เกิดขึ้น เนื่องจากมวลอากาศเย็นที่ปกคลุมอย่างต่อเนื่อง แล้วก็สิมีมวลอากาศเย็นระลอกใหม่ที่ เคลื่อนลงมาปกคลุมในช่วง ตั้งแต่วันมื้ออื่นนะครับ 30 เป็นต้นไป แล้วก็เฮ็ดให้อากาศ เย็นลง มีอากาศหนาว ในช่วงวันที่ 2 พฤศจิกายนเป็นต้นไปนะครับ ก็ขอให้ประชาชนบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ติดตามข่าวพยากรณ์อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนได้ตลอดช่วง และก็ดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นลงไปได้กว่านี้อีกนะครับ สำหรับในคลิปเช้าของวันที่ 29 พฤศจิกายน 2564 กระผมกะขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน